สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราสินีสิงห์สุวรรณ วันนี้เรากลับมาเจอกันนะคะทาง online.rmutp.ac.th เช่นเคย แล้วก็แน่นอนค่ะว่าวันนี้เป็น episode แรกของสัปดาห์ ก็จะมีตอนใหม่ๆมาให้คุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับฟังกัน วันนี้ฝนนำเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นภายในโรงงาน ที่มีการระเบิดหรืออาจจะเกิดเหตุไฟไหม้ ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมีหลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้เรานั้นต้องตั้งคำถามว่าระบบความปลอดภัยรวมไปถึง ทางหนีทีไล่การแก้ไขหรือการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายโศกนาฏกรรมเนี่ยมันมีมากน้อยเพียงไร เพราะว่าเวลาเกิดเหตุขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความสูญเสียมากมายเหลือเกิน รวมไปถึง ต้องกลับมาตั้งคำถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้เกิดขึ้น ตัวที่ บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยมีการตั้งรับอย่างไร แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ถูกต้องหรือไม่ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวการป้องกันตัวเมื่อเกิดเหตุระเบิดรวมไปถึงเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้หรือเปล่า วันนี้ฝนจะนำทุกท่านค่ะย้อนกลับไปในเหตุการณ์วันที่ 5 เดือน 5 ปี 2555 ณ วันนั้นมีเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นที่มาบตาพุด อย่างที่บอกค่ะว่าเลขมันช่างดูมีความสุขและก็สวยงามนะคะ เพราะว่าวันที่ 5 เดือน 5 รวมไปถึงปี 2555 แต่วันนี้กลับกลายเป็นฝันร้ายของชาวมาบตาพุดค่ะ เพราะว่า เมื่อเวลาราวๆสักบ่าย 3 โมง จู่ๆก็เกิดเหตุไฟไหม้ รวมไปถึงมีเหตุการณ์ระเบิด และมีสารเคมีที่เรียกว่า โทลูอีน รั่วไหลในโรงงานบริษัท BST จำกัดในเครือบริษัทกรุงเทพ ซินทิสติก จำกัดนะคะ ซึ่งโรงงานนี้เนี่ยตั้งอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดอยู่ที่จังหวัดระยอง เหตุการณ์ดังกล่าวฆ่าชีวิตคนงานไปถึง 12 คน รวมไปถึงมีคนบาดเจ็บนับร้อยคนเลยทีเดียว ซ้ำร้ายค่ะวันต่อมาเพียงแค่ระยะทางห่างออกไปประมาณสัก 5 กิโลเมตร ก็ได้เกิดเหตุการณ์สารเคมีรั่วไหลอีกครั้งจากโรงงานของบริษัท อดิสยารามเบอร์ล่าเคมีคลัสไทยแลนด์จำกัด ซึ่งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเหมราชตะวันออก ซ้ำรอยอีกครั้งหนึ่งส่งผลให้คนงานรวมไปถึงชาวบ้านนับร้อยนะคะ สูดดมก๊าซเข้าไปจนเกิดอาการอ่อนเพลีย มีอาการวิงเวียนศีรษะและถูกหามส่งโรงพยาบาล เรียกได้ว่าในตอนนั้นเนี่ยผู้คนที่อยู่ระแวกนั้นต้องอพยพย้ายออกจากบ้านมากกว่า 500 ชีวิตเลยทีเดียว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะเป็นบทเรียนสำคัญนะคะสำหรับหลายๆหน่วยงานที่จะหามาตรการป้องกันและสำหรับชาวบ้านแล้วถือว่าเป็นความหวาดหวั่นที่ยากจะเยียวยา ย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นค่ะพนักงานบริษัท BST คนหนึ่งนะคะได้มีอาการบาดเจ็บเป็นแผลไฟไหม้ที่บริเวณใบหน้าและได้รับผลกระทบจากแรงระเบิด คนนี้นะคะได้เล่านาทีชีวิตให้ฟังว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่บริษัทชัตดาวน์เครื่องเพราะว่าอยู่ๆก็จะมีการซ่อมบำรุงเครื่องรวมไปถึงถ่ายของเหลวถ่ายเคมีภัณฑ์นะคะถึงรอบระยะเวลาของมันโดยเป็นปกติ และระหว่างการถ่ายเทสารเคมีในครั้งแรกค่ะก็มีคนเห็นควันแล้วก็ได้กลิ่นผิดปกติเกิดขึ้น หลังจากนั้นก็มีเสียงคนตะโกนว่าให้วิ่งหนี ตนเองจึงได้รีบวิ่ง หลังจากนั้นไม่นานค่ะก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้น ที่ผ่านมานะคะทำงานที่นี่บุคคลท่านนี้เล่าว่าทราบอยู่แล้วว่าเป็นสารเคมีอันตรายจึงใส่เครื่องป้องกันทุกครั้งซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว2ครั้งแต่แค่เป็นสารรั่วเฉยๆแล้วก็ส่งกลิ่นออกมา มีคนบอกให้วิ่งก็วิ่งทุกครั้งแต่ครั้งนี้เหตุการณ์รุนแรงกว่าทุกครั้งที่เคยเกิดขึ้น ช่วงเวลานั้นนะคะบุคคลคนดังกล่าวเนี่ยก้มเก็บของ เขานั้นได้ใส่หน้ากาก แต่ว่าแว่นตาเนี่ยหลุด เพียงแค่วูบเดียวค่ะรู้สึกว่ามีแรงระเบิดแล้วก็มีไฟ จากนั้นร่างของเขาก็กระเด็นล้มลงเมื่อตั้งสติได้จึงรีบคลานออกไป ข้างนอกนะคะ ขณะที่พยาบาลประจำห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลมาตาพุธก็เล่าว่า ครั้งแรกนะคะไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นแต่รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของประตูกระจกห้องฉุกเฉิน จึงคิดว่าเกิดแผ่นดินไหวจากนั้นไม่นานค่ะก็มีผู้ป่วยเข้ามาในห้องฉุกเฉินแต่ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้น ภายหลังนะคะจึงทราบว่า จาก มีการแจ้งเหตุผ่านทางวิทยุอาสากู้ชีพ ที่แจ้งไปยังศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการของจังหวัดระยองว่ามีเหตุโรงงานไฟฟ้า ระเบิดรวมไปถึงมีไฟไหม้ แต่ยังไม่ทราบว่าณตอนนั้นมีสารเคมีรั่วไหลออกมาด้วย เวลานั้นค่ะอาสากู้ชีพในพื้นที่อยู่หน้าโรงงานที่เกิดเหตุพอดี แต่ไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ เพราะทางหน่วยรักษาความปลอดภัยของบริษัทกั้นเอาไว้แล้วก็บอกว่าเป็นพื้นที่อันตรายห้ามบุคคลภายนอกเข้า ยกเว้นหน่วยดับเพลิงเทศบาล และหน่วยดับเพลิงของบริษัทอื่นๆ แต่หลังจากได้รับอนุญาตให้เข้าช่วยเหลือนะคะ อาสากู้ชีพที่เข้าไปในพื้นที่บางราย ก็ต้องมีอาการวิงเวียนศีรษะและคลื่นไส้ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลก็ได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากน้ำที่ฉีดดับเพลิงสารเคมีนะคะ มันกระเด็นมาถูกบริเวณใบหน้า ก็รู้สึกเคืองตามาก ซึ่งขณะนั้นนะคะ ตาทั้งสองข้างของผู้ที่โดนสารเคมีกระเด็นใส่ ก็ต้องพักรักษาตัวอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียว บทเรียนครั้งนี้นะคะ เห็นชัดว่านอกจากการช่วยเหลือที่รวดเร็ว มีประสิทธิภาพการป้องกัน โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือเอง ควรต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ยังเป็นบทเรียนให้หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน ที่จะต้องเร่งเพิ่มประสิทธิภาพ และการเตรียมพร้อม เพราะสาเหตุฉุกเฉินเราไม่ทราบว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ที่ไหนหรืออย่างไรนะคะมีบทสัมภาษณ์หนึ่งค่ะของนายแพทย์ไพโรจน์บุญสิริคำชัย ซึ่งท่านนะคะ ตอนนั้นเป็นผู้ช่วยเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ก็กล่าวย้ำว่าจากการลงพื้นที่ที่เห็นหน่วยงานต่างๆได้ทำงาน ก็เห็นว่าควรให้มีมาตรการเรื่องการป้องกันที่เข้มงวด โดยเฉพาะขณะทำงาน อาทิเช่น ควรมีระบบแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุ มีการจัดเตรียมแผนดับเพลิงทั้งนี้นะคะที่สำคัญก็คือควรมีการจัดซ้อมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในส่วนอาสากู้ชีพ กู้ภัยในพื้นที่ทำแบบนี้เป็นประจำ เพื่อซักซ้อมความเข้าใจในการทำงานเป็นทีม และเพื่อให้บุคลากรทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องหรือส่วนที่ต้องคอยมา support ช่วยเหลือและก็ประชาชน ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยเขาควรจะมีการตื่นตัวแล้วก็รู้ว่าควรปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น ซึ่งการเตรียมความพร้อมและซักซ้อมบ่อยๆ นี้ก็จะช่วยลดความรุนแรงได้ เหมือนที่ประเทศญี่ปุ่น เขาก็จะมีการซักซ้อมแผ่นดินไหวซักซ้อมสึนามิ รวมไปถึงอย่างหน่วยงานฝนเองเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งมีการซักซ้อมเหตุเพลิงไหม้ มีการอบรมดับเพลิง ได้ความรู้มากมายเลย ข้อควรระวังบางเรื่องที่เราละเลยไปแต่พอเราไปอบรมเราจะได้ความรู้หลังจากนั้นนะคะทุกครั้งที่จะออกจากบ้านฝนก็ต้องเช็คระบบไฟฟ้าของบ้านว่าเราปิดทุกอย่างเรียบร้อยหรือยังรวมไปถึงเรียนรู้อุปกรณ์ถังดับเพลิงที่มันมีหน้าตาไม่เหมือนกันแล้วก็คุณลักษณะในการใช้ก็ไม่เหมือนกันด้วยเช่นกัน การซักซ้อมเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สมควรที่จะทำให้บ่อยๆให้เกิดขึ้นแล้วก็จะได้มีความ เคยชินเป็นการตื่นรู้ว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ยควรจะทำอย่างไรบ้าง บทสรุปของเหตุการณ์นี้นะคะก็แน่นอนว่ามันเกิดมาจากสารเคมีโทลูอีนรั่วไหลในโรงงานบริษัท BST จำกัดในเครือบริษัทกรุงเทพซินธิสติกจำกัด ในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยอง ซึ่งอย่างที่บอกค่ะเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 12 คน ได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้น 142 คน เหตุการณ์สารเคมีรั่วไหลใน อุตสาหกรรมเหมราชนะคะที่บอกว่าอยู่ห่างออกไป ไม่เกิน 5 กิโลเมตรก็เวลาเกิดก็เกิดขึ้นนะคะ ที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้บาดเจ็บไม่น้อยเลยค่ะ140 ราย นอนโรงพยาบาล 15 รายรักษาตัวกลับบ้าน 125 ราย เรื่องราวการระเบิดของ บริษัทBST เนี่ยฝนได้ไปอ่านบทวิเคราะห์มานะคะก็ทราบว่า เบื้องต้นเนี่ยสันนิษฐานว่าในวันนั้นน่ะอย่างที่บอกก็คือเป็นวันชัตดาวน์ มีการปิดเครื่องจักรแล้วก็มีการถ่ายเทของเหลวเคมีภัณฑ์นะคะ ซึ่งสารเคมีเหล่านี้หากไปวิเคราะห์ดีๆแล้วเนี่ยจะทราบว่าสามารถติดประกายไฟได้ไวขึ้น พอสืบไปสืบมาก็ทราบว่าเวลาที่maintenance เครื่องจักรหรือว่าเช็คระบบเนี่ย การชัตดาวน์เนี่ยครั้งนี้เนี่ยมันคือการทำ แบบใหญ่ก็คือมันต้องมีการจ้าง outsource เข้ามา มันไม่ใช่การแบบเช็คโรงงานตรวจ5สอโดยปกติแต่อันนี้มันคือถึงรอบที่จะต้อง หยุดเครื่องจักรแล้วก็ถ่ายเท สารเคมี ถ้า outsource มีความระมัดระวัง หรือว่าเชี่ยวชาญเนี่ยก็ เหตุเพลิงไหม้หรือความสูญเสียอาจจะไม่มากขนาดนี้ แต่บทสรุปสุดท้ายแล้วก็สืบไปสืบมาว่าโรงงานนี้เองเนี่ย ก็มีระบบแจ้งเตือนที่ไม่สมบูรณ์พอรวมไปถึงมีช่องทางช่องหนีทีไล่หรือแบบการซักซ้อมให้คนงานเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับระบบการตื่นรู้หรือการป้องกันตัวเนี่ยก็คือไม่ได้มีมากนัก ก็นำพาให้ทุกอย่างทุกๆองค์ประกอบเนี่ย ให้มันเกิดความสูญเสียมากขึ้นไปอีกนะคะ สุดท้ายแล้วอย่างไรก็ตามก็ช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะ Mountain B ก็เพิ่งไฟไหม้ไปผับนะคะก็ พอสืบไปสืบมาก็ พอมันเกิดเหตุขึ้นแล้วอ่ะบุคคลที่เกี่ยวข้องก็มาบอกว่าไม่รู้ว่ามันเป็นการต่อเติมเป็นผับ แต่ทุกๆชีวิตที่สูญเสียทุกๆชีวิตที่จากไปเนี่ย เขาไม่ได้จากไปแต่คนเดียวเขาได้ทิ้งความเจ็บปวดให้ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องรวมไปถึง ญาติมิตรเพื่อนร่วมงานเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วิศวกรผู้ก่อสร้างรวมไปถึงเจ้าของและทุกคนในภาคส่วนก็อยากจะให้มีส่วนร่วมตรวจเช็คแล้วก็สร้าง โรงงานสร้างพื้นที่ต่างๆให้อยู่ภายใต้ความถูกต้องทางด้านกฎหมายจะต่อเติมอะไรก็ต้องมีการแจ้งเอาไว้นะคะแล้วก็ที่สำคัญอุปกรณ์รักษาความปลอดภัยที่ข้อกฎหมายกำหนดว่าควรจะมีติดภายในโรงงานมีอะไรบ้างก็อยากจะให้ติดไว้ให้ครบถ้วน ที่สำคัญให้ความรู้เกี่ยวกับ อุปกรณ์เหล่านั้นแล้วก็วิธีทางหนีทีไร่ต่างๆซักซ้อมกันให้เคยชินนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการ10นาทีคดีดังก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้แต่ว่าทั้งสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับโรงงานไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้หรือแรงระเบิด พรุ่งนี้จะเป็นที่ไหนอีกก็ติดตามรับฟังกันได้ทาง10นาทีคดีดังที่ออกอากาศผ่านทาง online.rmutp.ac.th วันนี้ฝนวราศินีสิงห์สุวรรณต้องลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ